สำหรับการขึ้นทะเบียนนักศึกษาใหม่นะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยใบระเบียนแสดงผลการเรียนทะเบียนนักศึกษาใหม่นะคะ
ค่ะ เอ่อ ขอประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ เราจะมีจำหน่าย อุปกรณ์ต่างๆนะคะ ราคาพิเศษจะไปใช้บริการหรือจะไปดูของที่เรายังสำหรับร้านค้าขายของราคาพิเศษนะคะ อยู่บริเวณตรงหน้าหอห้านะคะ ถ้าเราเลยจากกองอำนวยการไปนะคะ ตรงไปใช้บริการได้นะคะ มีร้านค้าหลาย ร้านค้าอยู่ด้วยกันนะคะ จะเป็นราคาพิเศษนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นของใช้ส่วนตัว
ส่วนตัวค่ะพี่สุ
แล้วก็เครื่องแบบนักศึกษาและก็เครื่องหมายต่างๆ
ค่ะ ที่ร้านค้าขายของตรงหน้าอาคารบริเวณหอห้านะคะ ซึ่งเลยไปจาก กองอำนวยการนะคะ เดินตรงไปนะคะ แล้วก็จะมี
ของมหาวิทยาลัยนะคะนำโดยท่านศาสตราจารย์ดรสมบัติธำรงธัญวงศ์นะคะรักษาการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์และคณะนะคะท่านอาจารย์สุวิทย์หารบุคลากรทุกคณะค่ะที่ได้ให้การพบปะเยี่ยมเยือนผู้ปกครองแล้วก็น้องๆนักศึกษาในบริเวณที่จุดลงสัมภาระทุกจุดของมหาวิทยาลัยแล้วก็ร่วมพูดคุยกับผู้ปกครองที่หอประชุมใหญ่อาคารไทยบุรีนะคะขออนุญาตแจ้งทราบค่ะท่านผู้ปกครองที่แล้วเสร็จภารกิจในช่วงเวลานี้นะคะในเวลา สิบโมงโดยประมาณเราจะมีรถรางนะคะรอรับท่านผู้ปกครองอยู่ที่ด้านหน้าอาคารกองอำนวยการเพื่อที่จะนำท่านผู้ปกครอง
จำหน่ายของที่ระลึกนะคะ โดยแบรนด์ของมหาวิทยาลัยนะคะไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืดเสื้อโปโลหมวกนะคะกระเป๋านะคะรวมไปถึงชุดพิธีการนะคะชุดนักศึกษาพรุ่งนี้จะต้องใส่ขึ้นอาคารไทยบุรีแล้วนะคะใช้ในงานประถมนิเทศนัก
เชิญชวนผู้ปกครองเพื่อเข้ารับฟังการต้นนี้นะคะได้มาตรวจใช่ได้มาพบปะกับผู้ปกครองกับน้องๆบ้างแล้ว
ใช่ค่ะมาเยี่ยมชมบรรยากาศนะคะ ค่ะ
แล้วก็ในหอประชุมใหญ่ท่านคงได้พบปะใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นแล้วผู้ปกครองก็มาคุยให้พวกเราฟังว่าอาจจะอยู่ไกลก็ไม่เป็นไรนั่นคือเข้าใจเรื่องของการเดินทางนะคะพี่ปู
ค่ะ ค่ะนอกเหนือจากท่านอธิการบดี
ให้ข้อมูลด้านการเรียนรู้อยู่อาศัยนะคะโดยท่านผู้บริหารที่เกี่ยวข้องในด้านนี้นะคะ
ค่ะ นอกจากที่